อ่า ทุกคนตอนนี้ข้อยอยู่หน้าตึก กะจะไปตลาด แดดร้อนร้อนทุกคน กะสิไปเบิ่งแนวกินเนี่ยว่าสิได้หยังมากินแหน่ แล้วกะไปเบิ่งห้างแหน่ ไป ไปห้างกันเพิ่งตื่นนะนี่ตาบวมๆ แดดแรงมากเลยทุกคนนี่ ประมาณบ่ายโมง อืม แดดแฮง แฮงมากๆเลยนี่ อันนี้อยู่หน้าตึกกำลังจะเดินไป ไป ทุกคนเงียบมากเลยหน้าปากซอย คนบ่ค่อยมี ของขายก็บ่ค่อยมี ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ข้อยกินประจำก็บ่มี เพราะว่าเขาบ่ค่อยออกจากบ้านกัน อันนี้ร้านผักก็บ่ค่อยมีหยังนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนก็ต้อง safety ตัวเองแล้วทุกคน เพราะว่าข้อยก็จะไปเบิ่งบิ๊กซีน้อยๆกลางซอยนี่ล่ะว่ามีหยังยังเหลือให้ขายบ่ แล้วก็รถพนักงานเคอรี่ส่งของเยอะมาก มาถึงบิ๊กซีกะ ของก็บ่ลดเท่าใดนะทุกคน เขาก็มาซื้อของกัน อันนี้น้ำ น้ำหกสิบห้าบาทบ่ลดราคาเด้อทุกคน ไป ไปบิ๊กซี เข้าไปข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง เหมือนเดิม ของที่ลดราคา ทุกคน ไข่ไม่มีเลยจ้า ไข่หมดอีกแล้วจ้า ว่าสิมาซื้อไข่นี่ล่ะ หมดจ้าทุกคน บ่มีหยังเหลือ อ่ะ โซนของสดก่อน นี่ของสด ของสดก็บ่มีหยัง ข้อยสิซื้อหมูไปหมัก หมูสามชั้นก็บ่มี อืม หมดเหลือแต่เนื้อหมู เนื้อหมูลดเหลือห้าสิบสี่บาท เนื้อหมูมันก็บ่แซ่บคือหมูสามชั้น อันนี้หมูสไลด์ มันบ่มีหยังเหลือเลยทุกคนนี่ ข้อยสิมาซื้อหมูสามชั้นนั่นล่ะ มันบ่มี นี่ของสดก็ยังเหลือเต็มอยู่นะ พวกผักพวกอิหยัง เพราะว่าเขาก็เลือกซื้อเลือกกินกันได้นี่ นี่แค่เป็นห้างน้อยๆนะทุกคน มันบ่แม่นห้างใหญ่ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่ง มีไอติมข้อยบ่ นี่ โอ้ไอติมรส ไอติมรสทุกคน เหลือหกสิบเก้าบาท อันนี้ข้าวสาร ข้าวสารก็เหลือแค่นี้ละ ข้าวหอมที่ลดลดนี่ราคาเล็กก็หมด หมดนะทุกคน น้ำมันพืช น้ำมันพืชเหลือ ไอ้ที่ลดลดก็หมด เหลือมรกต มาโซนมาม่า มีบ่ มาม่าก็บ่มี หมดเด้อค่ะ นี่ค่ะ เหลือแต่เป็นห่อเด้อค่ะ นี่ค่ะ มันคือสิยิ่งกว่าน้ำท่วมเด้อนี่เด้อเนาะ อยู่ยากกินยากอีหลีตัวนี้เนาะ น้ำท่วมยังบ่ขนาดนี้เด้อนี่ นี่ของหมดชั้นอีหลีตัวนี้ เบิ่งเด้อทุกคน ยิ่งกว่าน้ำท่วมบ่นี่ นี่ พวกอันอะหยังโจ๊กอะหยังก็ยังเหลือ น้ำตกน้ำตาล ปลากระป๋อง ปลากระป๋องก็เหลือ ปลากระป๋องก็ยังเหลือเต็มนะทุกคน ข้อยนี่ล่ะสิซื้อปลากระป๋องบัดนี้ เดี๋ยวข้อยไปเอาตะกร้าก่อน ได้ตะกร้าแล้วทุกคน มาเด้อบัดนี้ ก็สิเอา ปลากระป๋อง นี่ สิบเจ็ดบาท สามแม่ครัว เบิ่งเบิ่งหากระป๋องงามๆก่อนนะบัดนี้เด้อ นี่ทุกคน เอากี่กระป๋องดีวะ กินหลายบ่ได้ เดี๋ยวกระดูกพรุนอันนี้เนาะ เขาจำกัดซื้อเด้นี่ หกกระป๋องเด้นี่ ข้อยเอาแค่สี่พอ กินบ่หลาย ซื้อไว้หลายก็บ่ดี เปลืองอีกละข้อย กินหลาย นี่ เอามาสี่เด้อทุกคน นี่ข้อยซื้อมาสี่กระป๋อง ส่วนมาม่านี่ข้อยบ่ค่อยซีเรียสนะทุกคน เพราะว่าข้อยบ่ค่อยมักกินปานใดนะ บ่มีก็บ่เป็นหยังเดะมาม่าสำหรับข้อยนะ แต่ว่า เอ๊ สามสิบสองบาท สอง สี่ หก แปด สิบ สอง ได้ สิบสองซอง สามสิบสองบาท แต่กะบ่เอา <laughs> เพราะว่าบ่มักกินมาม่า นี่ทุกคน เดี๋ยวข้อยสิพาเบิ่งก่อนว่ามันมีหยังที่ว่ามันเป็นตาเหลือบ่ อาจสิไวหน่อยหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าคนหลายข้อยบ่อยากเดินอยู่โดนเดะ ไม้กวาดก็มีขายเดะ บิ๊กซีน้อยข้อย อิหยังเนี่ย อันนี้โซนขนมเหลือเต็ม ขนมน่ะเหลือเต็ม คนเขาก็มาซื้อกันนะทุกคน น้ำแดงรส น้ำอัดลมรสแต่ก็หมด ส่วนมากของรสรสซอยข้อยมันสิหมดนะทุกคน น้ำ น้ำกินบ่มี ข้อยก็สิหมดละ ก็สิได้ซื้อร้านส่งแล้วทีนี้ แม็กเต็มเลยหกสิบบาท แพ็คละหกสิบบาทแล้วทีนี้ แพ็คละสี่สิบกว่าบ่มีละหมด นม นม ไอ้ที่รสๆมันก็หมดอ่ะ อืม ไอ้ที่รสๆอะหมดเลย เนี่ย พวกนมอิหยังก็เริ่มบ่มีเริ่มหมดแล้วอ่ะ ไปเบิ่งขนมปัง ขนมปัง ขนมปังก็ยังเหลือ หวานทอด อันนี้นมถั่วเหลืองข้อย ห้าสิบบาท แซ่บเลยนี่ข้อย ข้อยมักกินนะ ได้หกกล่อง ห้าสิบบาทได้หกกล่อง มันบ่มีหยังหลายดอกทุกคน ซอยข้อยมันก็มีแค่นี้ล่ะ ของขาย มันเป็นห้างน้อยๆ มาเอาของสดกันดีกว่าทุกคน ข้อยสิซื้อหมู เพราะข้อยซื้อหมู มักซื้อหมูที่ห้างนี่ มันบางเทื่อมันก็ลดราคา บางเทื่อมันก็แบบจั่งใดล่ะ ต่างกันตรงไหนวะ ห้าสิบสี่กับห้าสิบสาม ยี่ห้อบ่วะ นี่แหม มักซื้อหมูแบบนี้ไปกินนะทุกคน เพราะว่าข้อยบ่ค่อยมักซื้อตามตลาดแบบนั้น อันนี้สามชั้น สามชั้น ห้าสิบเก้าบาท อันนี้หมูเนื้อแดง ห้าสิบห้าบาท จะเอาหมูเนื้อแดงดิ อันนี้สามชั้นบ่ สะโพก สะโพกตัวนี้ นี่สะโพก ปลาส้มก็มีนะทุกคน แต่เบิ่ง แพงแพง หกสิบเอ็ดบาทตัวหนึ่งก็ได้ เบิ่งน้ำปลาแดก ในห้างก็มีน้ำปลาแดกขายเนาะสู อันนี้อิหยังนี่ สันคอ ข้อยมักอันแนวเอาไปทอดอะนะ อันนี้สันคอมัน นี่หยัง ปีกไก่ ก็บ่มีละ มีหยังแล้วทุกคน ข้อยสิเอานี่ล่ะ จักบาทว่าห้าสิบเก้าบาท หมูหมูหมู ได้มาแล้ว นี่ ก็มีแค่นี้ล่ะ มาเดินห้างก็บ่ได้ซื้อหยังหลายนะทุกคน เดี๋ยวข้อยสิไปร้านผักต่อ ไป ไปจ่ายตังกัน ได้มาแล้ว หมูปลากระป๋อง สองอย่าง นี่ ก็สิไปร้านผักต่อเด้อทุกคนว่ามีอิหยัง สิไปซื้อต้นหอมผักชีว่า ว่ามีหยัง จักสิกินหยัง นี่มีน้ำแข็งใสขายพร้อม
ไก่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 ครับไก่มาแล้วไก่
ซอยข้อยยาวเด้อทุกคนทะลุออกหลัง หลังปั๊ม ถึงร้านผักแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากมายร้านผักเรา
ก็วนเวียนกันหนึ่งรอบไก่สดครับไก่ไก่ไก่มาแล้ว
นี่ มะนาว
มีอ่อนมีไก่แก่มีไก่กลางซอไก่ครับว่าครับไก่ไหมครับ
แพงมาก หอม ผักยังบ่ค่อยหลายนะมันแล้ง
ไก่ไก่ไก่อ่อนแก่กลางซอไก่มาแล้วฮะไก่สดครับ
อิหยังว่า อะหยังปลาทู แชบ ก็เดิมๆในตู้ก็บ่มีอิหยัง อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็อยาก ตู้ใส่ของเย็น ว่าร้านนี้สิปิดบ่
ฮะ
ร้านนี้สิปิดอยู่บ่
พี่ต้องเบิ่งว่าตลาดเขาปิดบ่คันเขาบ่ปิดพี่ก็ไปเขาสิมื้ออื่นอ่ะฮอดวันที่สิบสองเดือนหน้า
อ๋อ เขาสั่งปิดบ่
มื้อนี้ มื้อนี้คนติดเพิ่มแปดสิบเก้าคน
โอ้
เขาถึงให้คนอยู่แต่บ้านคือเขาบ่ต้องการให้ยอดมันพุ่งไงมันพุ่งขึ้นทุกมื้อเนาะเมื่อวานห้าสิบมื้อนี้แปดสิบเก้าคนน่ะ
ติดเพิ่มหลายขึ้นเนาะ
แม่น เขาสิขอความร่วมมือพวกห้างใหญ่ๆอ่ะเขาให้ปิด
อ๋อ ให้ปิดให้ช่วยปิดอะเนาะ
แม่นให้ปิดเลย
อืม ร้านก็จะปิดแล้ว
ร้านร้านเฮ็ดผมเฮ็ดผมเขาก็สั่งปิด
สิบ สิบยี่สิบ
อืม
สี่สิบ ห้าห้าจ้ะ อ๋อเราเลยจังอ๋อ
สองกรัม
ลูกอันนี้ยัง สิบยี่สิบสามสิบบาทจ้ะ
สามสิบบาท
คนฟัง
ไป ขนมจีนกล้วยสด ร้านค้าก็จะปิดแล้วเด้อทุกคนเห็นบ่แม่ค้าเราเว้าเมื่อกี้ว่าสิปิดร้านแล้ว ขอความร่วมมือปิดร้าน ค่อยได้นี่มา บ่รู้จักอิหยังดอกข้อยก็เข้าไปซื้อ ไปซื้อเข้าไปแวะ อั่น เบิ่งร้านเขาเจ้านั่นล่ะว่ามีหยังแหน่แต่ว่าบ่รู้ว่า เขาเจ้าสิ ปิดเนาะ ก็บ่รู้แหล้วบัดนี้เนาะ ถ้าปิดแล้วก็บ่มีหยังกินแล้วเรา กินไข่ต้ม ต้มไข่อย่างเดียว ไป กลับห้องดีกว่าเรา ย้าน ปิดหมด หรือว่ายังไงคะพี่
เขาสั่ง ยี่แปดนะ
ค่ะ แบบนี้ค่ะพี่ อ๋อ แสดงว่าแล้วนี่ยาร้านขายยาปิดไหมคะพี่
ไม่ปิด ไอ้เขาจะให้แต่ร้านใหญ่ๆ ไอ้พวกอาหารการกินรถคงรถเข็นพวกเนี้ยเขาจะไม่ให้ขาย ส้มตำอะไรพวกนี้แล้วก็เขาจะให้ขายที่
อ๋อ
จำกัด
จำกัดเท่านั้น
จำกัดเท่านั้น ร้อยสี่สิบห้าจ้ะ อ่ะ
ค่ะ ใส่ในนี้
ยี่แปดนะ
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกแจ้งให้ลูกค้าทราบ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะไม่มีจะกินมะมงมาม่านี่ตุนกันไว้ นี่ผมตุนน้ำเนื้อมันจะไม่มีครับมันจะแพงขึ้น
มาม่าก็หมด
หมดที่
ของหมดหมดเลย
อ่าผมเมื่อกี้ผมไม่เหมามา แล้วก็ปลากระพงกระป๋องคุณตุนไว้เลยผักกาดขาวไว้แกงจืดอะไร
ของหมดหมด
แล้วพยายามอย่าไปกินข้าวนอกบ้าน เขาจะกำจัดสิทธิ์ว่าไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แล้วผิดกฎหมายแต่เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ค่ะค่ะ อ๋อแต่วันที่ยี่สิบสอง
อย่างเช่นขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย คุณไปนั่งกินผิดกฎหมาย
ค่ะ อ๋อ คือต้องซื้อมากินที่บ้านหรือว่ายังไงเนี่ย
ใช่เขาห้ามไปนั่งมันเป็นแหล่งเพาะเชื้อเขาจำกัดสิทธิของเราแล้วนะ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้แจ้งให้ทราบนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่า เออ ประเทศไทยอะไรก็ได้ มันไม่ใช่แล้ว มันบ้าๆบอๆ
อ๋อแล้วเขาจะปิดถึงตอนไหนคะนี่
ก็ล็อตแรกถึงวันที่ยี่สิบเมษา
เมษายี่สิบเมษาเลย
ตั้งแต่พรุ่งนี้ถึงยี่สิบเมษา
ค่ะ
แล้วก็ล็อตผมเข้าใจว่ามันเอื้อในทุน เอื้อในทุนหมายถึงว่า ไอซีพีขายเซเว่นขายมันจะได้เงินล็อตแรกเท่าไหร่
ใช่พูดถึงอะ <laughs> ก็เข้าไปร้านขายยาก็อย่างที่ได้ยินกันเด้อทุกคน
คิด
เขาก็จะปิดแล้ว หน้าเซเว่น กินก๋วยเตี๋ยวไก่ เอาเส้นเล็ก ลุง เอาเส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวไก่ สี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่ ซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ไปกิน นี่ทุกคน คนกะเงียบๆ คนเงียบมากเลย
<laughs> กลัวต่างคนก็ต่างกลัวเออ
เขากลัว
กลัวยังไงก็น่าจะหากินกันบ้างแล้ว
ใช่อะลุง
ไม่ใช่นอนอดกินแต่มาม่าเลยก็ตาย
อยู่ไม่ได้อะหนูคนนึงอะ
ไม่ได้อะไม่เอาเลยเหรอมีมีที่หากินก็ต้องไปอ่ะ แต่ไปไม่ไกลอะนะแถวแถวนี้แถวบ้านเรานี่แหละ
ใช่เลย ถ้าให้นอนกินมาม่าอย่างเดียวพอดีแหละ
โอ้ย
หนูนี่แหละคนนึงกินไม่ได้เลย
โอ้ยไม่เกินสองครั้งก็ไม่ไหวแล้วหมดแรงแล้ว
กลืนไม่ลงเลย ผลกระทบหมดเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงเนี่ยถ้าเขาปิดประเทศจริงๆเนี่ยจะทำยังไงเนี่ย
แย่เลยนะลุง
แย่เลย นี่จะตายกันเยอะอีกอดตายเลย
อดตาย
ปิดเป็นเดือนเลยไม่ใช่วันสองวันเมื่อไหร่หรอก คิดไปคิดมามันเหมือนกับว่า จะล้างโลกหรือเปล่า
แล้ว
เฮ้ย ตายแล้วพวกเศรษฐีจะอยู่ยังไงเนี่ยเราคนจนไม่เท่าไหร่หรอก
แย่เลยนะเรา
มีเงินเยอะๆแล้วเนี่ยเอ้าคิดหนักแล้วจะอยู่ได้ไหมเงินก็ช่วยไม่ได้แล้ว
มีเงินก็ช่วยไม่ได้อะ
ใช่แล้ว
อืม เอาจ้า
ขายได้เหรอ ใช่ไหมครับ
ได้ได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว แช่แช่ทุกคนเซเว่นบ่เข้าเด้อ นี่ ไป ได้ก๋วยเตี๋ยว ของค่อยหมดไปสองร้อยกว่าบาท กลับซอย แรงมากทุกคนกำลังเดินเข้าซอยแล้วก็สิไปกินก๋วยเตี๋ยวอาบน้ำ ก็สินอน ต่อ ไปเด้อไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน